นั่น
ก็สิมีบางคนบอกข่อยว่าแบบ เออไลฟ์ตลอด ทำอะไรก็ไลฟ์ เฮ็ดอิหยังก็ไลฟ์ไลฟ์ตลอด
ใครอีกล่ะเนี่ย มากล้าว่าพี่ได้ยังไง
บ่แม่นเพราะ มันมีบางคนแถวนี้แหละ คือพอเราไลฟ์ชนตัวเองแล้วก็อารมณ์เสีย
เวลาพี่จะไลฟ์ปกติเราตกลงกันว่าเออบางทีพี่ก็ต้องทักมาบอกหนูก่อนว่าพี่จะไลฟ์
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ คิดสิไลฟ์ มือนั้นมันอาจจะเป็นไลฟ์แรกของข่อยก็ได้
อืม ก็ไลฟ์ด้วยกันไปเลยไง นี่ไง บ่มีฝนหรอกเนาะไม่มีฝนปลอดฝนนะครับ แม่แรง
เอ้า
หมอยายบึงยายบึง พี่ พูดถึงยายบึง ใจก็ร้อยเป็นเล่นที่ไหนไม่เคยมีฝนตก
อืม จองเข้าไปในป่าเหมือนเขาเนี่ยรถ
สาวพรมาเด้อบอดหาว่าแม่เลี้ยงเออ
ไม่ใช่พี่พูดถึงยายบึง